สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
มากับ WatchWhy Review อีกแล้วจ้า
จ้า
Unbox รอบที่ 2
ถูกต้อง
ได้รับการสนับสนุนจาก
คุณเก
คุณเก่ง่
ง
นะครับผมแน่นอนว่า Unbox รอบนี้ก็คือ Walk NCT 127 จ้า
จ้ะ
ซึ่งน่าจะเป็นอัลบั้มรอบ Shopee
ใช่ใช่ใช่ตอนทรายเพราะแม่เก่งแบบ
ไม่เก่งลง
ได้เข้าไปหา
ไม่เก่งลง
ได้เข้าไปเจอโดยอง
ใช่ ไม่เก่งก็เลยบอกว่า WatchWhy เดี๋ยวเก่งจะส่งอัลบั้มมาให้แกะเล่นๆนะคะ
ใช่
ก็เลยมาแกะมา แล้วก็เอามานะคะ
ก็มีสองเวอร์ชันทุกคน
แต่จริงๆ เราเคยรีวิวกันไปหมดแล้วนะคะใน EP ก่อน คือเราวันนี้เราก็จะมาแกะลุ้นการ์ด
ลุ้นการ์ดอย่างเดียว
ขำ
ขำขำๆซึ่งอันเนี้ยมันจะมีอัลบั้มที่พี่เตยซื้อกับแม่เก่งด้วย
ใช่คือเตยซื้อกับแม่เก่งหนึ่งแล้วแม่เก่งอ่ะก็ส่งมาให้อีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย
ช่วย ใช่ แล้วก็มา
unbox มาแกะกัน
ซึ่งในที่คุณเก่งให้มาเนี่ยก็จะมีการ์ดแถม
ใช่
มาจาก Shopee ด้วย
จริงๆใช่ Shopee จะมีการ์ดพิเศษให้อะไรเงี้ยเราก็ได้
ใช่ จะเป็น
ครบเรียบร้อย
แจฮยอนนะครับผม
จอน
จอนนี่ได้มาสองใบ
ใช่ แล้วก็มี
แล้วก็มี
ยูต้าของพี่อ้อมใจ
ถูกต้องค่ะแล้วก็
จองอู
ของพี่เต้ยนั่นเอง
ใช่ก็คือในนี้มีของพี่อ้อมอันหนึ่งด้วย
ใช่เดี๋ยวจะแกะเผื่อพี่อ้อมไปเลยนะครับทุกคน
ใช่แล้ว
โอเค แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลุ้นการ์ดกันอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับผม
ครับผม
มา
อันนี้ให้ใคร
อันนี้ให้ดนคือพี่ดนอ่ะ ยังไม่มีสองยังไม่มีแต่พี่ดนอะเลือก
อันนี้
เลือก vlog อันนี้
อันนี้
ก็เลย
ให้เลือก
จะให้เลือก เพราะว่ามีของพี่เตยอันหนึง
ใช่แต่อันหนึ่งเออ
ใช่ไหม ได้
ทุกคนอันเนี้ยคือ มาดูกันว่าเราจะได้คอนเทนต์แบบใด
แบบใด
ได้
มันจะตื่นเต้นอยู่
แกะเรียวๆ ไม่ได้มีตัดต่อ long take นะคะทุกคน
เออเดี๋ยวฉันแกะอันนี้รอ
ใช่
จริงแกะรอเลย
แกะรอทุกคนบอกเลยนะคะว่า
ไม่มีอันไม่มี cut
ไม่มี cut เราจะแค่ลุ้นกันอย่างเดียวเพราะว่าเราเคยรีวิวอัลบั้ม
ใช่
ใช่อันนั้นคือครบแบบครบจริง
ไปแล้ว
ๆ ทุกคน
เราจะรีวิวแบบเปิดแล้วก็ป้อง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 เลยนะคะทุกคน
จริงแม่
ให้มันรู้
ให้มันรู้ว่า
ให้ทุกคนดูก่อนว่าใคร
ว่าใคร
ทุกคนอาจจะรู้แล้ว
มันได้แค่หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมมันได้แค่อันเดียวนะตอนนั้น
จำไม่ได้ละ
แต่มันมีโปสเตอร์มีอะไรด้วยปะ
อ๋อเออแต่มันมีโปสเตอร์โปสการ์ดไง
อุ้ย
ใช่
ไม่กล้ามอง
ว้า
มายัง
อันนี้เริ่มที่อะไร
อันนี้เริ่มที่อะไร
อ๋อมันจะอยู่ในซองไง
อยู่ในซอง
มันอยู่ในซองพลาสติกไงเนื้อออกแล้วมันอยู่ในซองพลาสติก
ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
ซองติ๊กเกอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอออ่ะมาที่การ์ดเลยดีกว่า
มาที่การ์ดเลย
อ๋ออันนี้มันจะเป็นอันนี้ไงที่แบบว่า
โฮโลแกรม
โฮโลแกรมอันนี้ได้ครบทุกคนอยู่แล้ว
โฮโลแกรม
มา
เลย
สิ่งนี้เหรอ
การ์ด photocard แล้ว
มึงเห็นแล้วเหรอ
ยังไม่เห็น
ความไหนความ
ความอยู่
โอเค
หนึ่ง
สองสาม
ปิ้ง
หนึ่งสองสาม
ว้าว
มาค่ะเย้
เย้
เมนอยู่นะ
อันนี้
เดี่ยวหรือกลุ่ม
อันนี้น่าจะกลุ่ม
เดี่ยว
เดี่ยว
หรือเปล่าเดี่ยว
มีค่ะทุกคน
มาร์ครักคุณนะ
คุณอ่ะค่ะของพี่
หมดแล้วเหรอไม่มีนี่แล้วเหรอไม่มีปลด
ไม่น่ามีแล้วไหมอ่ะ
ปลดเล็กอะไม่มีเหรอ
ก็มีแต่สติกเกอร์
อ๋อตอนแรกตอนนึกว่ามีนี่ปลดการเล็กอะไร
ไม่มีแล้วนะลองดูซิน่าจะไม่มีแล้ว
อ้าวมีของฉันแล้วตอนนี้
ใช่
อุ้ยมาพี่เตย
มาพี่ลองดูซิ
ว้ายตื่นเต้น
มา
ชีวิตมันก็ต้องรู้อย่างนี้แหละเตย
ระวังเข้าไมค์นะคะเพื่อน
มาตื่นเต้นดิ
เบาๆนะคะ มา
โฮโลแกรมก็ได้เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ photocard เลย
เลยจบ
จบ
นี่คือสดแบบไม่ได้ตัดต่อนะ
แบบว่าเลียวหนึ่งสองสามไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้
ว้าย
จองอูตีลังกาทุกคนขอโทษนี่
โปสเตอร์มาเลยจ้าโปสเตอร์มาเลยจ้า
อุ้ย
โปสเตอร์ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
หนึ่งสองสามอย่าลืมใส่ไอ้นี่นะคะ
โอ้ยโอ้ยขำมากทุกคนเนี่ย
จอดำ
คอนเทนต์กลัวไม่ได้คอนเทนต์
อ่ะต่อ
โอ้ย
แกะช่วยแกะ
ปวดแก้ม
ต่อไปอันนี้
เอาอันไหนก่อนเอาอันไหนก่อน
อ่ะพี่เตยเลือกก่อนเลยพี่เตยเลือกก่อนเลย
อันเนี้ยถือว่าโดนอะมันทำให้กูนะ
เออ
อันเนี้ยกูทำตัวเองหรือเปล่า
อันนี้ของพี่เตย
โอ้ยเหนื่อย
อ่ะเราขออันนี้ให้พี่เตยแกะอันนี้แล้วในของอ้อมใจ
ได้
โอ้ยเหนื่อยอ่ะทุกคนทำไมมันเหนื่อยอ่ะ
คอนเทนต์มาแล้ว
ก็กลัวว่าจะไม่มีคอนเทนต์ไงโอ้ยอ่ะฉันแกะของอ้อมใจออกแล้ว
อันนี้
เอาของอ้อมใจเลยเอาของอ้อมใจก่อนเลย
อ่ะ
มาช่วยกันเอาเลยมา
มันมีอะไรบ้างอ่ะการ์ดเลย
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์
ของอ้อมใจนะคะทุกคน
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามตีลังกาหรือเปล่า
ว้าย
หมุนกลับดิหมุนกลับดิ
อุ้ย
ใครอ่ะ
เจ้าอู
อุ้ยต้องอีกแล้ว
เจ้าอูอีกแล้วทุกคนแล้วก็มีโป๊สโอ้ยมี
มีอีก
การ์ดด้วย
นี่ไง
โปสการ์ดโปสการ์ด
หนึ่ง
สองสาม
ปึ้งหนึ่งสองสาม
ว้ายพี่จ้า
มึงมีการ์ดอีกใบหนึ่ง
ฮะหุยอันนี้เกิน
การ์ดเกิน
จริงเหรอ
ว่าจริงเพราะว่ามีอันเดียวสิ
เอาหนึ่งสองสามอ้าวหนึ่งสองสาม
ว้าย
ใส่เบิ้ล
อุ้ย
บอล
えええええええ
อีกแล้วทุกคนแล้วก็มีโป๊สโอ้ยมี
การ์ดด้วย
นี่ไง
โปสการ์ดโปส
อีกแล้วทุกคนแล้วก็มีโป๊สโอ้ยมี
การ์ดด้วย
นี่ไง
โปสการ์ดโปส
อีกแล้วทุกคนแล้วก็มีโป๊สโอ้ยมี
การ์ดด้วย
นี่ไง
โปสการ์ดโปสเบิ้ลเบิ้ล
ด้วย
เบิ้ลเอาไปเลยเต้ย
กูเอา
เดี๋ยวก่อน
กูเอา
จองอูสองอันแล้วจองอูอีกอันหนึงไปไหนแล้ววะ
เจ้าอู่อยู่ที่พี่เตย
ไม่แต่ยังไม่ได้เอาไปเลย
อ่ะหรือว่าอันเดียวหรือว่า
มึงเปิดซ้ำสองอันป่ะ
อีกแล้วทุกคนแล้วก็มีโป๊สโอ้ยมี
การ์ดด้วย
นี่ไง
โปสการ์ดโปส
เปิดอัลบั้มใหม่ปะเนี่ย
ไม่
ไม่
หรอ เราไปไหนอะ
ไปไหนอะ
มึงเล่น
อยู่ที่พี่เตย
สอง take เปล่ามึงสอง take เปล่า
บ้าเหรอ
อ่ะไปไหนเลย
สรุปอันนี้เครื่องเดิมหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คืออันเดิม
มึงหยอด
อันเดิมหรอ
หยอดเข้าไปหรือเปล่า
ใช่
อะ
ต้องใช่ดิไม่ต้องหาเจอ
มันจะหามันจะหา
แล้วก็มันหามากเลย
อ่ะเดี๋ยว
อันนี้รวมหรือเดี่ยว
น่าจะเดี่ยวนะหนึ่ง
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวไปไหนอะหนึ่งสองสาม
มึงกูข้องใจกับการ์ดอ่ะ
อันใหญ่มาก
คอนเทนต์
คอนเทนต์
กูข้องใจกับการ์ดอ่ะ
เตยกูไม่ได้เอาไปไหนเลย
มีใบเดียว
อ่ะหรือว่า
กูโชว์แล้วยังไง
หรือว่ากูใส่ไป
ใช่
หรอ
เดี๋ยวกลับไปดูนะ
เดี๋ยวกลับไปดู
เดี๋ยวกลับไปดูตอนย้อนนะย้อนคลิป
งง
ว้ายว้าย
อันนี้ของอ้อมใจ
ใบใหญ่แบบจุก
เออ
ต่อไปไหนอันนี้ของ
นี่ของเตย
นี่ของเตย
อันนี้ของเรา
ของพี่เตย
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ <laughs> ฉันกรีดเกินไปลุ้นอันใหญ่ก่อนเลยฉัน
เออเอาอันใหญ่
อันใหญ่กันเลย
มันตื่นเต้นดีว่าผ่านไปไว
หนึ่งสองสามเตะแปะไป
ๆมันเขย่าไม่ออกนะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
ของฉันขาดใจยังจ้า
ดูนะคะการ์ดข้างในจะโปสเตอร์ข้างใน
ต่อไปโปสเตอร์ค่ะ
ไปโปสการ์ดโปสการ์ด
กดการหนึ่งสองสามตึ้ง
หนึ่งสองสาม
ว้ายเฮ้ย
มาเป็นจะออน
เออทำเออเขามาเป็นเซตเซตเด็ก
หนึ่งสองสาม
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 ว้าย
ใครพี่นาย
ยูตา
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 เลิศ
อุ้ย
เลิศ
นี่ค่ะยูตาเดี๋ยวให้พี่อ้อม เย้จบแล้วเนาะของเรา
จบแล้ว
อุ้ยของพี่เต้ยเหรอของพี่เต้ย
เต้ย
เธอฉันยังข้องใจการ์ดจองอูนะนะ
กูว่ามันมีอันเดียวเว้ย
ไปย้อนดู
หรือว่ามีอันเดียวแล้วกูก็ใส่ไปกูเข้าใจว่าอีกอันนึง
อันนี้ก็เลย
มาหนึ่งสองสามหนึ่งโป๊ะค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ซียอน
โอเค
หนึ่งสองสามติ๊งหนึ่งสอง
มึงกูว่าคุณเก่งส่งมาให้ทำคอนเทนต์ปะเนี่ยมันอะไรจะมาทุกอันเลยวะมึง
แล้ว
ไม่มีอันไหนที่ไม่มาเลยปะ
จริง
มีของพี่ดนที่รอดคนเดียวใช่ปะที่ไม่ได้มาคู่
ใช่
มาคุณแกง
สุดยอดค่ะ
มันตลกไม่ไหวอ่ะ
ก็เป็นอีกอันหนึ่งคอนเทนต์ขำ
ขำดูกันขำๆนะคะ
ว้าอย่างงี้
ๆนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ และเดี๋ยวดูซิว่าครั้งหน้าเราจะ unbox อะไรนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ